สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยมาพบกับผมนับคุยกับโต๊ะนับวันนี้เนี่ยคุยกับโต๊ะนะครับจะพาเราไปวิเคราะห์บอลนะครับก่อนเกมนะครับ คู่นัดแฟรงก์เฟิร์ตเจอกับบาเยิร์นมิวนิกในค่ำคืนนี้นะครับ ตอนเวลา 5 ทุ่มครึ่งนะครับจากศึก บุนเดสลีกาเยอรมันนะครับ ก็สำหรับคู่นี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ฟอร์มการเล่นของทั้งคู่กันก่อน นะครับ เจ้าบ้านอย่างไอทัคแฟรงก์เฟิร์ตนะ5นัดหลังที่ผ่านมาเนี่ยชนะ 2 แพ้ 3 นัดที่ชนะนะครับก็จะเล่นในบ้านตัวเอง 1 นัดนะครับชนะกาลา ตาซาลายมา 5-1 นะครับและบุกไปชนะทางฝั่งของ มอนเช่กับบักนะครับ ที่ 4-6 นะครับและนัดที่แพ้ 3 นัดหลังที่ผ่านมานะครับก็แพ้ให้กับ เลเวอร์คูเซ่นไป 3-1 นะแพ้ให้กับยูเนียนเบอร์ลินไป 3-4 นะครับและนัดล่าสุดในศึกยูฟ่า แชมเปี้ยนลีกนะแพ้ให้กับแอตเลติโกมาดริดไป 5-1 นะครับส่วนทางฝั่งของทีมเยือนอย่างบาเยิร์นมิวนิกนะครับ5นัดหลังที่ผ่านมาเนี่ยชนะมา 5 นัดรวดนะครับ ก็ตั้งแต่นัดล่าสุดนะครับที่ชนะทางฝั่งของพาฟอสมา 1-5 นะครับชนะเวนเดอร์เบเมนมา 4-0 ชนะฮอฟเฟนไฮม์มา 1-4 นะครับชนะเชลซีมา 3-1 และชนะแฮมเบิร์ก นะครับมาที่ 5-0 นะครับจากฟอร์มการเล่นเนี่ยครับดูได้เห็น ถ้าเราได้เห็นแล้วนะครับจะเห็นได้ชัดว่าบาเยิร์นมิวนิกนะครับฟอร์มเนี่ยค่อนข้างคงที่ เอามากๆนะครับและตอนนี้เนี่ย แฮร์รี่เคนนะผลิตสกอร์ไปแล้วนะครับในลีกนะครับถึง 10 ลูกด้วยกัน นะครับ ส่วนสำหรับคู่นี้นะครับจากสถิติ Head to Head นะครับการเจอกันนะครับราวๆ31 นัดนะครับไอทัคแฟรงก์เฟิร์ตเอาชนะได้เพียง 5 นัดเท่านั้นนะครับเสมอกันไป 5 นัดและเป็นบาเยิร์นมิวนิกนะครับที่สามารถเอาชนะแบบถล่มทลายนะครับถึง 21 นัด นะครับ ก็จาก 5 นัดหลังที่ผ่านมานะครับเราจะไม่พูดถึงกันนะครับเราจะพูดถึงกันในแค่ช่วงที่ผ่านมาเท่านั้น นะครับช่วงที่ผ่านมาในฤดูกาลนี้หรือฤดูกาลที่แล้ว นะครับก็ต้องบอกว่า เจอกันไป นะครับ 2 ครั้ง นะครับในฤดูกาลที่ผ่านมาแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยอาจจะมีผู้เล่นดีๆหลายคนนะครับที่ถูกปล่อยไปใน ฤดูกาลนี้นะครับนัดแรกของฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเล่นในบ้านไอทัคแฟรงก์เฟิร์ตนะครับเสมอกับบาเยิร์นไป 3-3 แต่นัดล่าสุดนะครับช่วงท้ายลีกนะครับบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยเอาชนะไอทัคแฟรงก์เฟิร์ตไปถึง 4-0 นะครับและนัดนี้เนี่ยเป็นการเจอกันครั้งแรกของฤดูกาลนี้ นะครับบวกกับฟอร์มของไอทัคแฟรงก์เฟิร์ตนะครับที่ชนะบ้างแพ้บ้างนะครับสลับไปสลับมานะฟอร์มเนี่ยไม่คงเส้นคงวาส่วนบาเยิร์นมิวนิกนะครับเอาชนะมา 5 นัดติดแล้วนะครับก็ต้องบอกว่า จาก 5 นัดหลังที่ผ่านมาเนี่ยยังไม่แพ้ใครเลยนะครับน่ากลัวจริงๆไม่ว่าจะเป็นการเล่นในบ้านหรือนอกบ้านนะครับ ก็สำหรับคู่นี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันที่ผู้เล่นบาดเจ็บละกันนะครับไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยมีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่2คนนะเป็นคิเดนเซ่นนะครับที่บาดเจ็บจาก กล้ามเนื้อบริเวณด้านต้นขาด้านหลังนะครับสามารถกลับมาเล่นได้ช่วงกลางเดือนตุลาคม ปีนี้นะครับและ งานคามนะครับเจสสิกงานคามนะครับที่มีอาการขาหักนะครับจะสามารถกลับมาเล่นได้ช่วงกลางตุลาปีนี้เช่นเดียวกัน นะครับส่วนบาเยิร์นมิวนิกนะครับมีผู้เล่นบาดเจ็บค่อนข้างเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นโจนัสเออร์บิกนะครับที่มีอาการบาดเจ็บบริเวณขาหนีบนะครับคิมมินแจนะครับที่มีอาการบาดเจ็บบริเวณข้อเท้านะครับ เดวี่นะครับบาดเจ็บบริเวณเอ็นไขว้หน้าหัวเข่านะครับแล้วก็ไอโตะนะครับที่มีอาการ บาดเจ็บอยู่นะครับแล้วก็สตานิซิกนะครับที่มีอาการบาดเจ็บบริเวณเส้นเอ็นพับในนะครับแล้วก็ จาเมามูเซล่านะครับที่มีอาการขาหักไปในช่วงที่เจอกับ ปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับในนัดที่ผ่านมา ไม่นานมานี้นะครับก็จะสามารถกลับมาเล่นได้ช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนนะครับ 2525 นะครับหรือว่าปีนี้นั่นเองนะครับ และคู่นี้นะมีผู้เล่นคาดการณ์นะมีความเป็นไปได้ที่จะได้ลงเล่นในค่ำคืนนี้นะครับ11 ตัวจริง นะครับไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ย โค้ชนะครับเป็นไดโน่ท็อปมอลเลอร์นะครับมาในรูปแบบของแผน 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูเนี่ยเป็นคัวนะครับ เซนเตอร์แบ็ก2คนเนี่ยเป็น เตเต้กับคอชนะครับแบ็กซ้ายเป็นบาวแบ็กขวาเป็นคอลลินนะครับแดนกลางเนี่ยมีไชบี้กับ เชกิลี่นะครับ ปีกซ้ายเป็นคานุฟนะครับปีกขวาเป็นดอน และตรงกลางมีอูซันนะครับกองหน้าเป็น เบอร์กาดนะครับส่วนบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยมาในรูปแบบของแผน 4-2-3-1 นะครับมีเฮดโค้ชเป็น คอมพานีนะผู้รักษาประตูเป็นนอยเออร์นะผู้เซนเตอร์แบ็กใช้เป็นอูปาเมกาโนคู่กับ ทา แบ็กขวาเป็นโบอี้แบ็กซ้ายเป็นไลเมอร์นะครับคู่เซนเตอร์คู่แดนกลางนะเป็นคิมมิดกับกอเลสกา แซกกานาบี้นะได้ลงมาเล่นในตำแหน่งเบอร์ 10นะครับโอลิเซ่ยืนตำแหน่งปีกขวาและหลุยส์ดีอาร์ตยืนตำแหน่งปีกซ้ายส่วนกองหน้าเนี่ยก็คงต้องยกให้คนนี้จริงๆนะครับในช่วงนี้นะครับอย่างแฮร์รี่เคนนะครับ ก็ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ความเป็นไปได้ในเกมนี้กันดีกว่านะครับระหว่างแฟรงก์เฟิร์ตเจอกับบาเยิร์นมิวนิก นะครับก็ต้องบอกว่า สำหรับคู่นี้นะครับถ้าว่าตามแฮนดิแคปเนี่ยเป็นบาเยิร์นมิวนิกนะครับบุกไปต่อไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตถึงในบ้านนะครับที่แฮนดิแคป -1.5 นะครับและต้องบอกว่าความเป็นไปได้นั้นในค่ำคืนนี้เนี่ยส่วนใหญ่นะครับมองไปที่บาเยิร์นมิวนิกนะครับเพราะว่าด้านความพร้อมนะครับต้องบอกว่า บาเยิร์นมิวนิกนะครับมีความพร้อมที่ดีกว่านะครับ และ การคาดการณ์ของเราในค่ำคืนนี้นะครับมองว่าไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ต นะครับถูกยักษ์ใหญ่ของสเปนอย่างแอตเลติโกมาดริดนะครับจัดการไปแบบน่วมนะครับเมื่อคืนวันอังคารในศึกแชมเปี้ยนลีกนะครับ โดยเสียไปถึง 5 ประตูในการมาเยือนของ ริยาดแอร์เมโทรโปลิตาโนนะครับแต่ในบุนเดสลีกานะครับเกมล่าสุดนะครับลูกทีมของท็อปมอลเลอร์นะครับเสียประตู ไปถึง 4 ประตูนะครับแต่ยังไม่สามารถเอาชนะโบรุเซียมันเซนกัปปักนะครับได้อย่างน่าเหลือเชื่อ ส่วนทางฝั่งของแฮร์รี่เคนนะครับยังคงเริ่มต้นฤดูกาลได้อย่างยอดเยี่ยมต่อเนื่องเมื่อสุดสัปดาห์ที่แล้วนะครับเมื่อเหมาคนเดียว 2 ประตูส่งให้บาเยิร์นมิวนิกนะครับ เปิดบ้านเอาชนะแวร์เดอร์เบเมนไปถึง 4-0 นะครับกองหน้าชาวอังกฤษรายนี้นะครับยังคงทำหน้าที่ต่อไปนะครับและยังสามารถผลิตได้อีก 2 ประตูในเกมกับ ปาฟอส FC นะครับในศึกแชมเปี้ยนลีกเมื่อคืนวันอังคารนะครับทำให้ เสือใต้นะครับคว้าชัยชนะติดต่อกันเป็นนัดที่ 8 ในทุกรายการ เมื่อเริ่มต้นฤดูกาลนี้นะครับก็ดูท่าแล้วนะครับยังไงเนี่ยสำหรับคู่นี้นะครับ คุยกับโต๊ะก็มองว่า ความเป็นไปได้ที่จะชนะในเกมนี้เนี่ยก็คือ บาเยิร์นมิวนิกนะครับที่จะสามารถเอาชนะไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตไปได้นะครับแต่ก็ต้องไปลุ้นกันอีกทีนะครับว่าสกอร์เนี่ย จะยิงเกิน 2 ลูกหรือเปล่านะครับสำหรับบาเยิร์นมิวนิกนะครับแต่ยังไงเนี่ย ดูท่าแล้วนะครับบาเยิร์นมิวนิกนะครับมีโอกาสที่จะทำถึงนะครับ2ประตูนะครับและคู่นี้เนี่ยคุยกับโต๊ะมองว่า สกอร์นะครับรวมแล้วเนี่ยน่าจะจบเกิน 3-4 ลูกอย่างแน่นอนนะครับยังไงเนี่ย ค่ำคืนนี้นะคุยกับโต๊ะก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับและหากท่านใด นะครับสนใจอยากร่วมเป็นครอบครัวเดียวกับเฮีย กับคุยกับโต๊ะนะครับสามารถ ดูได้ที่ description คลิปนี้ได้เลยนะครับยังไงก็ฝากกันไว้ด้วยนะสำหรับ คุยกับโต๊ะนะครับ